โควิดเข้ามาทำให้เราเห็นถึงความอัปยศความอัปลักษณ์ความไร้ประสิทธิภาพของระบบราชการเนี่ยโดยสิ้นเชิงถ้าคุณประยุทธ์มองเห็นถึงอนาคตของประเทศชาติแน่นอนนะฮะการคิดถึงประเทศชาติที่ดีที่สุดคือลาออกอะไอ้เครือข่ายคุณประยุทธ์ทำงานเนี่ยผมคิดว่ามันมันไม่ work แล้วมันสิ้นสภาพเริ่มเป็นภาระเริ่มเป็นเผือกร้อนๆให้กับชนชั้นนำทั้งหมดมากขึ้นผมคิดว่าเขาเคยตั้งความหวังไว้กับม้าตัวนี้แต่ว่าพอพอเจอโควิดเนี่ยเขาก็จะพบว่าม้าตัวนี้เนี่ยไปไม่รอดและก็ถ้าดันทุลังสนับสนุนม้าตัวนี้ต่อไปมันจะลากเอาเครือข่ายเขาทั้งหมดตกเหวไปด้วยผมคิดว่าวิธีที่เครือข่ายจะต้องทำก็คือตัดเชือกม้าตัวนี้ตัดบางเหียนให้ม้าตัวนี้ตกน้ำตายไปซะแล้วก็หาม้าตัวใหม่มานำ ผมคิดว่า ช่วงนี้เองรัฐล้มเหลวโดยสิ้นเชิงมันผนวกกันสองอย่างอย่างหนึ่งก็คือ รัฐนี้คสช.รัฐบาลคุณประยุทธ์ที่รัฐประหารมาเนี่ย วางอำนาจการตัดสินใจตัวเองอยู่บนระบบราชการทั้งสิ้น และในระบบราชการนี้คุณก็ประยุทธ์ก็ใช้ทหารและใช้ทหารเพียงกลุ่มก้อนของตัวเองเท่านั้นเข้ามาเข้ามาทำงาน ไอ้ตัวระบบราชการไทยจริงๆแล้วมันเป็นระบบที่เลี้ยงตัวเองนะครับมันเติบโตมาด้วยการเลี้ยงตัวเองเป็นหลัก มันไม่ได้คิดถึงการ service และ control จริงๆเห็นง่ายๆที่มันล้มระบบระบบราชการล้มเหลวเนี่ยลองดูนะครับคนดีคนเก่งเนี่ยถอยห่างจากระบบราชการ มาเป็นสิบปีแล้วคนที่อยู่ในระบบราชการทั้งหมดคือคนที่ เกาะติดกับระบบเนื่องจากอาจจะไปไหนไม่ได้ และการเกาะติดระบบนี้คุณก็ต้องยึดติดกับระเบียบบ้าบอคอแตกทั้งหลายดังนั้นไอ้ไอ้ระบบราชการที่เป็นฐานของรัฐบาลนี้เนี่ยมันจึงมันจึงล้มเหลวมาตั้งแต่ต้นเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาในช่วงแรกก่อนโควิดเนี่ยมันก็บริหารไปส่วนประชาชนก็ต้องดิ้นรนไปเองตามตามความสามารถตัวเองรัฐมันก็แค่ประเคาะไปแงะไปนะครับดังนั้นสิ่งที่ชี้โควิดเข้ามาทำให้เราเห็นถึงความอัปยศความอัปลักษณ์ความไร้ประสิทธิภาพของระบบราชการเนี่ย โดยสิ้นเชิงเราจึงพบว่าเอาเอาเข้าจริงแล้วรัฐนี่ทำอะไรไม่ได้เลยเล็กเกินไปสำหรับปัญหาใหญ่ๆนะครับ และก็เทอะทะเกินไปสำหรับปัญหาเล็กๆคุณต้องคิดถึงอ่ะหมายถึงถ้าคุณประยุทธ์ มองเห็นถึงอนาคตของประเทศชาติ คุณต้องคิดถึงการปรับแน่นอนนะฮะการคิดถึงประเทศชาติที่ดีที่สุดคือลาออกอ่ะ <coughs> เพียงแต่ว่า ผมเชื่อว่าเครือข่ายของคุณประยุทธ์คงไม่ให้คุณประยุทธ์ลาออกนอกจากจะหาคนใหม่มาแทนนะครับ ซึ่งผมเดาว่าตอนนี้เริ่มมีกระบวนการหาคนใหม่มาแทนคุณประยุทธ์แล้วนะสมมติว่าคุณประยุทธ์กับเครือข่ายยังให้คุณประยุทธ์อยู่และมองเห็นอนาคตคุณต้องปรับระบบราชการรัฐระบบราชการนี้ไปให้ให้ให้ไกลกว่านี้ต้องปรับให้มันเปิดช่องให้คนอื่นเข้ามาร่วมในการทำงาน เปลี่ยนม้ากลางศึกมีสอง สอง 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 option นะครับ option แรกก็คือเครือข่ายคุณประยุทธ์เองซึ่งก็มีมีหลายฝ่ายแวดล้อมคุณประยุทธ์อยู่เครือข่ายคุณประยุทธ์เองคงเริ่มจะมองเห็นว่าคุณประยุทธ์เริ่มเป็นภาระที่หนักมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนม้าโดยที่สัมภาระอื่นๆเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนเฉพาะม้าตัวนำเปลี่ยนแบบนี้จะดีขึ้นไหมถ้าเกิดเครือข่ายคุณประยุทธ์นะครับสามารถหาคนที่มีบุคลิกดีกว่านี้และฉลาดกว่านี้ประนีประนอมและทั้งประนีประนอมทั้งเด็ดขาดได้ก็อาจจะประคับประคองระบบราชการที่มันล้มเหลวเนี่ยให้มันมันพอเดินไปได้สักหน่อยนึงอันนี้คือการเปลี่ยนม้า option แรกผมกำลังคิดว่าการเปลี่ยนม้า option แรกนี้น่าจะเกิดขึ้นเร็วนะครับโอเคการเปลี่ยนม้า option ที่สองก็คือว่ามีการเคลื่อนไหวกันอย่างหนักหน่วงและมีการแตกตัวของเครือข่ายคุณประยุทธ์หรือเครือข่ายชนชั้นนำเครือข่ายบางกลุ่มสามารถเถลิงอำนาจได้มากกว่าคนอื่นก็จะเปลี่ยนม้าแบบม้าตัวใหม่คนกลุ่มใหม่ภาระกลุ่มใหม่อันนี้จะดีขึ้นไหมอันนี้อันนี้ก็อย่างน้อยสุดในช่วงแรกของการเปลี่ยนม้าทั้งชุดใหม่เนี่ยผมคิดว่ากระแสตอบรับจะดีขึ้นเพียงแต่ว่าท้ายสุดแล้วม้าตัวใหม่เนี่ยจะไปได้ไหมนี่ นี่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งผมคิดว่าวันนี้เองเนี่ยม้าของคุณประยุทธ์และเครือข่ายที่คุณประยุทธ์ทำงานด้วยเครือข่ายสองระดับเครือข่ายที่เป็นเครือข่ายชนชั้นนำที่กำกับคุณประยุทธ์กับกลุ่มเครือข่ายที่คุณประยุทธ์ทำงานไอ้เครือข่ายคุณประยุทธ์ทำงานเนี่ยผมคิดว่ามัน มันไม่ work แล้วมันสิ้น สิ้นสภาพและมันเริ่มอย่างที่ผมบอกนะเอ่อคุณประยุทธ์เพื่อนๆที่ทำงานอยู่เนี่ยเริ่มเป็น ภาระเริ่มเป็นเผือกร้อนๆให้กับชนชั้นนำทั้งหมดมากขึ้น ไม่ทราบได้ได้อ่านที่คุณวิษณุให้สัมภาษณ์ถึงสัญญาบริษัทยาคุณวิษณุพูดบางอย่างจนผมรู้สึกว่าเอ๊ะนี่นี่เป็นสิ่งที่มีคนบอกคุณวิษณุหรือส่งสัญญาณให้คุณวิษณุไหมว่าการจัดการของประยุทธ์และพรรคพรรคพวกเนี่ยมันมันไม่เหมาะสมนะที่ที่คุณวิษณุบอกว่าสัญสัญญากับบริษัทยาบางอันก็น่าน่าสงสัยไม่ควรหาอื่นๆทั้งสิ้นมันเป็นจังหวะที่จะต้องเปลี่ยนม้าแล้ว นะครับ ผมคิดว่าเขาเคยตั้งความหวังไว้กับม้าตัวนี้แต่ว่าพอพอเจอโควิดเนี่ยเขาก็จะพบว่าม้าตัวนี้เนี่ยไปไม่รอดและก็ถ้าดันทุลังสนับสนุนม้าตัวนี้ต่อไปมันจะลากเอาเครือข่ายเขาทั้งหมดตกเหวไปด้วยดังนั้นวิธีที่ผมผมคิดว่าวิธีที่เครือข่ายเขาทำจะต้องทำก็คือตัดเชือกม้าตัวนี้ตัดบางเหียนให้ม้าตัวนี้ตกน้ำตายไปซะ แล้วก็หาม้าตัวใหม่มานำนั่นคือวิธีรอดแต่วิธีรอดนี้จะดีต่อสังคมไทยไหมก็ทุกคนก็ต้องเพชรมาร์กไว้นะฮะว่า ม้าตัวใหม่จะเป็นใครและก็จะจะปฏิบัติการยังไงหรือปฏิบัติการแบบเดิมแบบที่คุณประยุทธ์ทำเราก็ต้องช่วยกันช่วยกันไล่อีกที เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลไม่ใช่นะครับก็คือการเชือดขุนพลที่มันทำงานไม่ได้อะมันรบแพ้มาตลอดคุณจะให้มันรบต่อไปชิบหายที่มันจะพากองทัพทั้งหมดหมายถึงกองทัพชนชั้นนำนะพังไปด้วย ถ้าชนชั้นนำเราฉลาดแล้วก็มีมีพลังมากพอต้องต้องเอาประยุทธ์และพรรคพวกถ้าไม่ฆ่าก็ได้แต่มูฟไปเอาสมมติคุณไม่อยากจะถูกว่าฆ่าขุนพลเนี่ยคุณก็มูฟเข้าไปอยู่เช็คที่หนึ่งแล้วก็ให้ให้ผู้นำคนใหม่เข้ามาเพราะเท่าที่ผ่านมาคุณประยุทธ์ก็รักษา ผลประโยชน์ของเครือข่ายชนชั้นนำไว้ได้อย่างอย่างน่าชื่นชมอะผมคิดว่าคุณประยุทธ์ก็ได้ทำหน้าที่ การปกป้องผลประโยชน์ของชนชั้นนำตรงนี้อย่างอย่างสุดลิ่มที่มาตัวหมายถึงว่าคุณไม่ยอมเปิดเออก็ก็ถือว่าเป็นคนซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นเขาก็คงจะต้องต้องเก็บเอาไว้ในในตำแหน่งหนึ่งนะครับ ป้อมป๊อกแล้วก็ประยุทธ์ใช่ไหมครับเออผมกำลังสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าอนุพงศ์กำลังทำอะไรอยู่ผมคิดว่าอนุพงศ์นี่น่าจะเป็นคนที่ที่อาจจะเซอร์ไวฟ์ได้นะครับส่วนป้อมกับประยุทธ์เองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะถูกเชือดแต่อนุพงศ์เนี่ยผมผมรู้สึกว่าเขาเขาฉลาดเล่นนะครับเขาก็ก็จะเขาเขา
ครับ
play safe อะผมรู้สึกเขาจะเขาจะ play safe ได้แต่ว่าโดยรวมๆแล้วประยุทธ์และพรรคพวกประยุทธ์และพวกพ้องเนี่ยคงจะต้องถูกเปลี่ยนผมคิดว่ามากกว่าครึ่ง ผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งใหม่นะครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นสมมุติว่าประยุทธ์แข็งแรงไม่อยู่ได้จนครบเนี่ย
ครับ
พลังประชารัฐแตกจะมีกลุ่มที่ออกไปตั้งพรรคอื่นอื่นๆเนี่ยแน่ๆนะครับ แต่ตัวพลังประชารัฐในภายใต้เครือข่ายการนำของธรรมนัสอาจจะเข้มแข็งเพิ่มขึ้นและก็คงจะเป็นผมคิดว่าถ้าถ้าธรรมนัสขึ้นมาคุมได้จริงๆก็คงจะเป็นพรรคที่มีอายุยาวอยู่สักพักหนึ่งแต่ท้ายสุดแล้วถ้าหากเขาคุมพลังประชารัฐคุมพื้นที่ได้ จำนวนหนึ่งผมคิดว่ามุ้งในพรรคพลังประชารัฐเขาจะแข็งมากขึ้น ผมคิดว่าความไม่พอใจมันกระจายมากนะกระจายกันอย่างกว้างขวางในกลุ่มกลุ่มเด็กกลุ่มชนชั้นกลางหรือที่เราเรียกกันทั่วๆไปว่าสลิมที่เคลื่อนไหวสนับสนุนรัฐประหาร ประเด็นที่สำคัญที่ที่มันยังขาดคือการการจุดให้ให้ความไม่ไม่พอใจซึ่งเป็นอันตรายที่ครอสเนี่ยมันเกิดจุดปะทุไอ้จุดปะทุเนี่ยยังไม่เกิดเอ่อในในสังคมไทยเนี่ยภายใต้ความความอับเอ่อความอึดอัดความเจ็บปวดความความข้องความโกรธที่มันลองอยู่ข้างล่างเนี่ยมันไม่มันไม่ขยับขึ้นมาเองอ่ะมันจะต้องมีอะไรมาจุดมาเจาะรูให้มันพุ่งอาจารย์สุรชาติบำรุงสุขท่านพูดว่ามันเริ่มใกล้กับ สิบสี่ ตุลาหนึ่งหก ผมคิดว่าความไม่พอใจ รัฐบาลความไม่พอใจต่อ establishment ทั้งหลายเนี่ยมันสูงมากเพียงแต่ว่าตามจุดชนวนมันมันยังไม่มีใครจะจุดจุดยังไงที่จะปะทุทั้งหมดอันนี้ผมไม่รู้กรณีสิบสี่ตุลาเนี่ยทันทีที่คุณจับสิบสาม สิบสามคนเข้าคุกมันเป็นตัวจุดชนวนพั่วกรณีนี้ผมคิดว่าอะไรจะเป็นตัวจุดชนวนอะไรจะเป็นใครจะเป็นคนจุดจุดด้วยเรื่องอะไรอันนี้ผมคิดว่าเมื่อสถานการณ์มันสุกงอมไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนฝีอะมีอะไรมาสะกิดพวกมันก็จะแตก
อืม
เพียงแต่ว่าอะไรมาสะกิดตรงนี้อันนี้ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันการฉีดน้ำเด็กก็เกือบจะจุดชนวนได้เพียงแต่ว่าเพลินตอนนั้นความไม่พอใจมันยังไม่เยอะนะผมคิดว่าต้องรอรอว่าชนวนปะทุตรงเนี้ยมันผมเดาว่ามันจะเกิดอะแต่ว่าก็ไม่นึกไม่ออกเหมือนว่ามันจะเกิดยังไง มันมันกลายเป็นความคับแค้นความโกรธสะสมมันยังไม่จุด แต่มันสะสมเรื่อยๆนะครับนายกชูนิ้วนี้นะจ๊ะทั้งหมดมันสะสมสะสมสะสมเนี่ยมันยังไม่จุดแต่ว่ามันสะสมจนกระทั่งเข้มข้นมากพอละที่จะจุดได้ สมมุติว่านะผมนึกถึงนะฮะสมมุติว่าอีกสักสองวันตัวเลขคนติดโควิดขึ้นไปเป็นสมมติจาก ห้าหกพัน วันนี้ หกพัน อีกสักสามสิบวันมันกระโดดอ่ะวันนี้คนติด สี่หมื่น สมมุตินะฮะผมคิดว่าอย่างเนี้ยมีโอกาสมีโอกาสที่จะกลายเป็นชนวนคนตายเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ หกสิบ เนี่ยคนตายมาเป็นสองร้อยคนสมมุตินะครับคืออะไรที่มันจะกระแทกใจจนกระทั่งรู้สึกว่าไอ้ความคับแค้นความโกรธแค้นนี่กูกูไม่ไหวแล้วว่ะกูจะต้องปะทุแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าถึงตอนนั้นน่ะเราจะเราจะเห็นน่ะแต่ถึงตอนนี้เนี่ยให้ผมคาดเดานี่ก็ก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ ถ้าโควิดเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็วัคซีนก็ดีเลย์ไปไอ้สยามไบโอไซน์ก็เบี้ยวไปประยุทธ์ก็ยังพูดแบบนี้พูดแบบโง่ๆแบบนี้มาผมคิดว่าภายในปีนี้ครึ่งปีหลังเนี่ยเห็นหน้าเห็นหลังยกเว้นว่าเขาก็จะเครือข่ายอาจจะชิบหายแล้วกูยุบสภานึกออกนะ
อืม ๆ ครับ
เพื่อลดกระแสไปอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ความไม่พอใจมันใกล้นะครับอย่างที่อาจารย์อาจารย์สุรชาติพูดว่ามันใกล้จริงๆทุกคนรู้สึกไม่ไหวกับสภาวะตอนนี้เนี่ยมันมันสูงมากครับ ตรงไปตรงมาผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่เห็นความหวังเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าทางออกจากสภาวะที่มันวิกฤตรอบด้านสภาวะที่สังคมไทยมีการตั้งคำถามกับ establishment ทุกระดับ ขณะเดียวกันพวกกลุ่มชนชั้นนำที่อยู่ในเครือข่ายสถาปนาเนี่ยเอ่อ network ของ establishment เนี่ยกลับไม่เข้าใจความรุนแรงบรรยากาศแบบนี้เนี่ยมันมันทำให้ผมกังวลว่าการนองเลือดมันมันมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมาก นะครับอันนี้อันแรกนะครับดังนั้นความหวังผมก็คือ อาจจะอนุรักษ์นิยมหน่อยก็คือผมหวังว่าเครือข่ายชนชั้นนำที่คุณครองอำนาจมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยคุณจะเข้าใจและผ่อนปลนตรงนี้ยอมเสียสละผลประโยชน์ที่คุณมี ทรัพย์สินที่คุณเคยมีกลับมาหน่อยได้ไหมทำให้เราช่วยๆประคับประคองกันไปอันนี้ความหวังนะครับซึ่งความหวังนี้ถามว่าเลื่อนลอยไหมเลื่อนลอย เพราะว่าไม่มีทรายเลยสังคมไทยมืดบอดมากๆวันนี้สิ่งหนึ่งที่ผม คงไม่ใช่ความหวังแต่ผมหวังผมคิดว่าสิ่งที่เราเรียกว่าประชาคมสิ่งที่เราเรียกว่าขบวนการประชาธิปไตยจำเป็นที่จะต้องหันหน้ามาคุยกันให้มากขึ้นจำเป็นที่จะต้องถกเถียงกันให้มากขึ้นอย่างน้อยที่สุดถ้าหากมันเกิดวิกฤตอะไรมันจะเหมือนกับมันจะมีเบาะอะไรบางอย่างที่จะจะทำให้เรารอดพ้นจากการเป็นละวันดาจากการเป็นการฆ่ากัน ระหว่างกันสังคมไทยมืดมนจริงๆครับตอนนี้มืดมนจนจนจนน่ากังวลครับ